อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมครับ วันนี้ตอนเช้าได้ทักทายสวัสดีกันสองรอบเลยนะ <laughs> วันนี้ครับ เริ่มต้นสัปดาห์นะครับ ยี่สิบห้า สิงหาคมวันจันทร์ เดี๋ยวมาติดตามรายการ Hello SET Zooom In กันก่อนในช่วง เก้าโมงสิบห้า แบบนี้นะครับ สัปดาห์นี้น่าติดตามทีเดียวครับว่าตลาดหุ้นไทยจะเปิดสัปดาห์อย่างไรบ้าง เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วหลายท่านน่าจะได้เห็นข่าวบ้างแล้วนะครับ ที่เราบอกมาตลอดว่าตลาดเนี่ยจับตามอง การกล่าวปาฐกถาของเจอโรม พาวเวลนะครับซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐคนปัจจุบัน เขาจะมีกำหนดการเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะครับว่าจะกล่าวปาฐกถาในการประชุมประจำปีของธนาคารกลางสหรัฐที่เมือง Jackson Hole รัฐไวโอมิงนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านน่าจะได้ยินข่าวมาบ้างแล้วครับถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลในรอบนี้นะครับส่งสัญญาณเรื่องของการลดดอกเบี้ยมากกว่าเดิมที่ค่อนข้างชัดเจนก่อนหน้านี้ครับถ้าใครจำกันได้เวลา พาวเวลพูดทีไรเนี่ยนะครับเขาก็จะมักแบ่งรับแบ่งสู้คือไม่อยากจะให้ตลาดคาดการไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการลดดอกเบี้ยแรงๆเร็วๆเนี่ย โดยเขามักจะบอกนะครับว่าเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกายังเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองแต่รอบล่าสุดนี้นะครับเขาส่งสัญญาณชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าทางเฟดจะมีการพิจารณาลดดอกเบี้ยนะครับในการประชุมรอบเดือนกันยายนนี้เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะในอีกทางหนึ่ง ก็ยังคงต้องจับตาเรื่องของเงินเฟ้ออยู่ด้วยเช่นกันแต่คนเอาไปเปรียบเทียบกับการพูดครั้งที่ผ่านๆมานะครับโดยบอกว่าการพูดของเจอโรม พาวเวลรอบนี้เนี่ยส่งสัญญาณโดวิชหรือว่าสัญญาณการผ่อนคลายนโยบายการเงินที่มากกว่ารอบก่อนๆแบบชัดเจนมากตลาดก็เลยมีการปรับคาดการณ์กันอีกรอบนะครับโดยณปัจจุบันนี้นะครับความเชื่อมั่นเรื่องของการลดดอกเบี้ยในการประชุมรอบเดือนกันยายนนะครับถ้าไปดูจาก Fed Fund Futures เนี่ยก็จะเห็นว่านักลงทุนนะครับมีความเชื่อมั่นขยับเพิ่มขึ้นมาเป็นสักประมาณ แปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุมรอบนี้นะครับและนอกเหนือไปกว่านั้นก็คือจะเป็นการลดแบบต่อเนื่องด้วยมีการไปสำรวจเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าถ้าไปดูกันที่กลางปีหน้าก็คือหนึ่งปีจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับดอกเบี้ยที่ตลาดคาดการณ์คือจะลงจากปัจจุบันนี้ประมาณอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แปลว่าเฟดจะต้องมีการลดดอกเบี้ย ถ้าสมมุติว่ารอบละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องลดสี่รอบด้วยกันตั้งแต่ตรงนี้เรื่อยไปจนถึงกลางปีหน้าเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นการลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องของธนาคารกลางสหรัฐนั่นคือสิ่งที่ตลาดคาดการณ์จนถึงณปัจจุบันนี้ตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เลยตอบรับในเชิงบวกอย่างมากนะฮะถ้าไปดูตัวเลขกันเราเห็นดัชนีพุ่งขึ้นมาอีกแล้วนะครับก่อนหน้าถอยบ้างย่อบ้างนะครับแต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยพอพาวเวลพูดในลักษณะดังกล่าวดาวโจนส์บวกรวดเดียว หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวก หนึ่งจุดห้า สองเปอร์เซ็นต์ Nasdaq นะครับก็บวกเยอะ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทางฝั่งของยุโรปนะครับอาจจะไม่ได้บวกเยอะมากนะครับเท่ากับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าตลาดเนี่ยปิดไปก่อนนะครับคือพาวเวลเนี่ยเริ่มพูดก็สามทุ่มแล้วนะครับเป็นช่วงปลายๆของตลาดยุโรปแล้ว เยอรมันนะครับบวก ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ อังกฤษบวก ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศสบวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่พอข้ามมาเช้าวันนี้ครับเอเชียหลายตลาดเนี่ยก็ตอบรับในเชิงที่ค่อนข้างดีนะครับอย่างญี่ปุ่นเองเช้าวันนี้ก็บวกแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ จีนเองก็บวกบวกเยอะด้วยเซี่ยงไฮ้เนี่ยล่าสุดบวกไปแล้วมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ฮ่องกงนะครับอันนี้บวกเยอะมากนะครับบวกมากกว่าอเมริกาอีกนะครับฮ่องกงเช้าวันนี้ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยบวกมาแล้ว ห้าร้อย จุดมาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ จุดนะครับ หุ้นไทยที่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับเราพอจะฟื้นกลับมาได้ยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยเช้าวันนี้เดี๋ยวลุ้นกันต่อว่าหุ้นไทยจะบวกต่อได้หรือเปล่าแต่ที่ชัดเจนนะครับคือทางฝั่งเกาหลีเนี่ยบวกไปแล้วประมาณเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียน่าจะพออ้างอิงกับไทยได้นะครับอินโดเนี่ยเช้าวันนี้ก็บวก ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฟิลิปปินส์บวกยังไม่ฟิลิปปินส์ยังไม่เปิดนะครับขณะที่เวียดนามเนี่ยบวกแล้ว ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เวียดนามอาจจะเริ่มเห็นการพักฐานปรับฐานบ้างหลังจากก่อนหน้าขึ้นมาอย่างร้อนแรงมากนะครับรายการของเราเนี่ยก็เคยบอกไปแล้วว่าเวียดนามต้นปีถึงปัจจุบันนี้ขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ไปยกตัวเลขว่ายอด Margin Loan หรือว่าการกู้เงินมาลงทุนของรายย่อยเวียดนามนะตอนนี้เนี่ยสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงว่าเวียดนามอาจจะพักฐานได้บ้างนะครับวันนี้เวียดนามยังบวกอยู่นะครับเพียงแต่ว่าบวกได้ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับตลาดอื่นนะครับ ส่วนไทยเราจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันคือปัจจัยต่างประเทศดูจะเป็นใจต่อตลาดหุ้นไทยวันนี้แต่ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันสัปดาห์นี้เราอาจจะต้องกลับมาโฟกัสที่เรื่องการเมืองในประเทศกันด้วยเนี่ยนะครับซึ่งกว่าจะได้เห็นความชัดเจนอาจจะเป็นช่วงปลายสัปดาห์เพราะฉะนั้น ก็ยังน่าติดตามว่าหุ้นไทยเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะไหนอย่างไรนะครับ ส่วนปัจจัยข่าวสารจากต่างประเทศก็แน่นอนหลักๆคือก็โฟกัสกันที่ประเด็นการพูดปาฐกถาของคุณเจอโรมพาวเวลนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีการประกาศผลประกอบการของบริษัทใหญ่อย่าง NVIDIA ที่จะออกมาในช่วงสักประมาณกลางสัปดาห์นี้กำหนดการเขาคือประกาศวันพุธนะครับตามเวลาของสหรัฐก็ดึกๆของวันพุธตามเวลาบ้านเรานะฮะ ประเด็นเรื่องของพาวเวลเนี่ยนะครับตลาดก็แปลความหมายอย่างที่ผมได้เรียนคุณผู้ชมไปคือตอนนี้มองถึงความเป็นไปได้ในการลดดอกเบี้ยที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะเริ่มต้นในเดือนกันยายนนี้เลยนะครับซึ่งทางฝั่งของคุณพาวเวลก็บอกค่อนข้างชัดเจนว่าเฟดกำลังพิจารณาในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมรอบเดือนกันยายนนี้เพียงแต่ก็บอกอย่างที่ผมได้เรียนคุณผู้ชมไปนะครับว่าทุกอย่างยังไม่ได้ กำหนดอย่างแน่นอนว่าจะต้องลดแน่ๆนะครับ คือทางคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยเตือนว่าการพิจารณานะครับ การตัดสินใจเนี่ย decision เนี่ย was not set in the stone นะครับ คือยังไม่ได้ตัดสินใจแบบชัดเจนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นนะครับ โดยยังคงพิจารณาเรื่องความเสี่ยงด้านเงินเฟ้ออยู่นะฮะ เงินเฟ้อตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะกังวลนะครับ มีการประกาศตัวเลขที่จริงๆอาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดกระเตื้องขึ้นมาเยอะมาก แต่คนไปพิจารณาดูว่าต้นทุนสินค้าของฝั่งสหรัฐอเมริกาจริงๆเนี่ยเพิ่มแล้วนะครับ แต่เป็นฝั่งของผู้ประกอบการ เป็นฝั่งของผู้ส่งออกเข้าไปยังสหรัฐเนี่ยที่เป็นคนแบกรับต้นทุนนี้อยู่ ต้นทุนยังไม่ได้ถูกส่งผ่านไปยังผู้บริโภคนะครับ แต่แน่นอนถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยในอนาคตนะครับ ถ้าผู้ประกอบการ ถ้าผู้ส่งออกผู้นำเข้าแบกกันไม่ไหวเนี่ยสุดท้ายเนี่ยราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นจากภาษีมันก็ต้องส่งผ่านไปยังผู้บริโภค แล้วมันก็จะปรากฏออกมาในตัวเลขเงินเฟ้อในท้ายที่สุด นั่นคือสิ่งที่เฟดยังเป็นห่วงอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ณตรงนี้ตลาดยังไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเหมือนกันว่ากันยายนจะลดดอกเบี้ยแน่ๆ แต่ความเชื่อมั่นเนี่ยเพิ่มขึ้นหุ้นก็เลยบวกนะครับ แล้วก็ส่งผลบวกมายังเอเชียเช้าวันนี้นะครับ ซึ่งเขาก็พาดหัวกันนะครับว่าเอเชียเช้าวันนี้ก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ มีการฟื้นขึ้นมาจากประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละครับ มีอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ เรื่องนี้ ทางฝั่งของเกาหลีใต้ครับ ล่าสุดได้มีการพูดไปยังประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นการกล่าวโดยรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีใต้ ได้ส่งสารไปยังทางฝั่งรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนะครับ ก็คือคุณหวังอี้เนี่ยนะฮะ โดยทางเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะกลับมาฟื้นความสัมพันธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการทำมาค้าขาย หลังจากที่ทั้งสองประเทศเนี่ยดูเหมือนว่าจะมึนตึงกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝ่ายเกาหลีใต้จะเป็นฝ่ายยอมโอนอ่อนก่อนนะครับ บอกว่าเออเรามากระชับความสัมพันธ์ฟื้นฟูความสัมพันธ์กันเถิดนะครับ ณตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนคงจะต้องกระจายเรื่องของการส่งออกนะครับ จะไปพึ่งพิงตลาดสหรัฐอเมริกาที่เขาขึ้นภาษีอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็คืออาจจะต้องพึ่งพาตลาดต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งของเกาหลีใต้ก็ดูเหมือนว่าจะพยายามยกระดับ กลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กับทางฝั่งของจีนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มองจีนน่าจะเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญอีกตลาดหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าว ส่วนทางฝั่งของ ซี เอ็น บี ซี นะครับ พาดหัวข่าวหลักๆก็จะคล้ายๆกันนะครับ ประเด็นก็คือไปโฟกัสเรื่องของการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่อาจจะเกิดขึ้นในรอบการประชุมเดือนกันยายนนี้นะครับ แล้วก็มีประเด็นเรื่องของ ผลประกอบการนะครับของทางฝั่ง NVIDIA นะครับที่บอกไปว่าจะประกาศในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับมีประเด็นเรื่องคุณทรัมป์นะครับอยากได้รางวัลโนเบลด้วยนะ <laughs> อ่ะว่ากันไปนะครับเหมาะสมหรือเปล่านี่แล้วแต่คุณผู้ชมตัดสินกันเองนะครับสุดท้ายแล้วจะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของเขานะครับคุณทรัมป์ถ้าได้โนเบลนี่ก็อาจจะแปลกดีนะครับก็คือ เป็นรางวัลโนเบลด้านเศรษฐศาสตร์ที่ไม่ได้อิงหลักการทางเศรษฐศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับลองดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ ไฮไลท์นะครับรายการช่วง สิบโมงของผมเตรียมเนื้อหาหลายๆเรื่องเลยมาฝากคุณผู้ชมครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีงาน Thailand Focus กันช่วงกลางสัปดาห์นี้เดี๋ยวผมจะพูดคุยกับผู้บริหารของตลาดหลักทรัพย์ เพื่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับงาน Thailand Focus กันในรอบนี้ด้วยเนี่ยนะครับเดี๋ยววันพุธเนี่ยจะเริ่มงานและรายละเอียดมีอะไรน่าสนใจบ้างจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนสถาบันทั้งต่างประเทศในประเทศได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาว่ากันนะครับแล้วก็เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยได้เชิญผู้เชี่ยวชาญระดับโลกจากทาง Nasdaq นะครับมาร่วมกันพูดถึงอนาคตตลาดทุนไม่ว่าจะเป็นของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับของตลาดทุนโลกแล้วก็แน่นอนมีการพูดถึงตลาดทุนไทยด้วยว่าถ้าหากว่าจะเอามา adopt ใช้เราอยากจะพัฒนา ตลาดทุนไทยให้เป็นระดับสากลเนี่ยให้เติบโตมากกว่านี้เนี่ยจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมีไอเดียมาฝากกัน แล้วก็ Thai Market Insight นะครับวันนี้คุยกันกับนักวิเคราะห์เรื่องของเฟดเรื่องของการประชุมที่ Jackson Hole การกล่าวปาฐกถาของเจอโรมพาวเวลเดี๋ยวถามให้แน่นอนนะครับแต่ก็แน่นอนอีกเรื่องคือเรื่องของการเมืองคำวินิจฉัยคลิปเสียงเนี่ยถ้าออกมาจะส่งผลยังไงกับตลาดหุ้นไทยเดี๋ยวก็มาว่ากันส่วน Stock of the Day วันนี้คุยตัว SAMART นะครับแล้วก็ Winning Playbook วันนี้เช่นเคยทุกวันจันทร์ต้นสัปดาห์เราจะมาอัปเดตกันว่าปัจจัยร้อนๆสัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยว สิบโมงตรงกลับมาติดตามประเด็นเหล่านี้ได้พร้อมกันทั้งหมดนะครับช่วงนี้พักกันก่อนครับ